แปลกเทียนไม่ดับลมอย่างแรง
แสดงว่าจะได้โชค
ลมอย่างแรงแต่เทียนไม่ดับแปลกมากครั้งนี้ แปลกไหมลมอย่างแรงเทียนไม่ดับ เนี่ยดูสิลม ดูลม แต่เทียนไม่ดับเลย
อืม
ไหว้จนเสร็จ สุดยอดสาธุสาธุแม่นางชิว
จ้าได้จริงๆจ้า
ได้จริงๆอะไรทำบุญก็ได้บุญเลย
ส่งผ่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะ ตอนนี้แอดมินก็มาถ่ายขอโชคแม่นางชิวขอ3ตัวตรงๆเธอสาธุสาธุ หากท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะคะ
ดู นี่ นี่ถ่าย ไม่ค่อยชัด
ชุดสีเขียวนะคะ ก็เป็นแม่นางออกัญญานะคะ น้องของแม่นางชิวค่ะ ก็เคยมีหลายๆท่านนะคะ ได้รับโชคจากแม่นางออกัญญามาแล้วค่ะ ท่านผู้ชม เห็นจากชุดนะคะ หากท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินด้วยค่ะ สาธุสาธุแม่นางชิว วันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายทำรายการ ThaibanTV ขอโชคขอลาภแม่นางชิวด้วยเถอะ3ตัวตรงๆ สาธุสาธุ
ก็เห็นฝั่งโน้นคล้ายๆ
พรุ่งนี้
พอดี
นี่ว่าจะไปเอาพอดีจะไปเอาข้าวเหนียวมาห่อข้าวต้ม
ไม่เห็น ไม่เห็นหรอก ไม่เห็น โอ้ อืม ไม่เห็นหรอก เอาธูปมา กำลังเพ่ง
โอ้ยเรามาตั้งนานเราไม่เห็นนะมาแป๊บเดียวเห็นเลขอะไรคะ
ยายเห็น
นี่นะ60บ่แล้ว10บ่นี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 ่
ไหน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 
แก้มโอ้
นี่แก้มนี่
แก้ม
นี่นี่
อันไหนเลขอะไรบ้างคะ
นี่6หรือสู้60หรือ 10
60 หรือ10นะครับเออ
เออ มัน 10
อ๋อสีดำเหรอคะ
เออ
ดำจำกันนั่นเหรอ สีดำ จะเป็น
ฉลอง
เนี่ยไงเนี่ยกิน
60 ก็ได้นะนั่น
โอ
นักเก้า
ข้าว
้ว่า
แม่พัวมองเป็นเลขอะไรคะแม่พัว
ก็ทางอันนี้ซ้ายมือจะเป็นเลข
นักข้าวต้น
นี่
6ขวามือจะเป็นเลข0
นี่ไหม
อ๋ออันนี้6ใช่ไหมคะแม่
เออ
60
พัว
จ้านู่นน่ะขยับไปอีกนิดนึงนั่นน่ะ
อ๋อ ว่านี่เนาะ
ตรงขึ้นไปนิดนึง
นี่ 6 เนาะ
นั่นแหละ ขึ้นไปนั่นแหละ
เออ
6 อันนี้ 0โอ้อ่ะ
ก็บอกไปก็มันหนึ่งมันศูนย์ เออก็บอก
วันนี้นะคะก็ทางทับทิมสยามนะคะก็ทำบุญกฐินนะคะ วันนี้เมื่อกี้แอดมินมาถึงก่อนยังไม่เห็นตัวเลขนะคะพอแม่พั่วกับยายๆมาก็เห็นแล้วนะคะ มาถึงก็เห็นเลยคุณยายสวัสดีค่ะโอ้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ฮะอายุเท่าไหร่ 79 ปี 79
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย โอ้ ยทำไมยายดูแข็งแรงจั
โอ้
ง
79 ปีแล้วยังแข็งแรงเลย
ค่ะ
คุณอย่างซี่แหละ
คนมีบุญโอ้คนมีบุญก็อย่างซี่
คุณมีบุญ ไปบุญวัด บ่เถียงดอก
แม่พั่ว
ได้เลยเรื่องจริง
จ้า
แม่พั่วเห็นตรงไหนล่ะคะเมื่อกี้
นู่นตรงแก้มแม่นางนั่นแหละจ้ะ
ตรงแก้มเห็นเลขอะไรคะแม่พั่ว
ก็ลงมาข้างล่างอาจจะเป็นเลข6เลยแหละ
6
ตรงกลางกลางตรงข้างนั้นน่ะเป็นเลข0น่ะ
60ใช่ไหมคะแม่พั่ววันนี้มีงานอะไรกันคะที่ทับทิมสยาม
จ้าจ้า กฐินค่ะบุญกฐินค่ะวันที่ 24 จะทอดวันที่24ค่ะวัดเทพตาลจุรามัณีค่ะ
บุญกฐินบอกบุญได้ค่ะแม่พั่วจ้ะ ว นพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะคะ
จ้า ค่ะ
ร่วมกับเทพรักษา
จ้ารวมกับเทพรักษาแล้วก็บ้านกระเลงเวกด้วยค่ะ 3 หมู่บ้านค่ะ
อ๋อ ค่ะพรุ่งนี้นะคะสาธุสาธุค่ะ
จ้า สาธุ
โอ้ยงามเลย
คุณยาย 79ยังสวยเนาะ
จ้าแกยังแข็งแรงเลย
แข็ง
แข็งแรง
นั่น
แรงไปนอนวัดทุก
มากเลยอะ
ครับ
วันพระเลยนี่
เห็นบ่ยาย
ไปสวดมนต์
มึงก็ว่าเป็นเหล็กหนึ่งเนาะ
เบิ่งไปก็คือยังเลข6แต่ชัดกว่าก็คือ10นี่แหละ
130เนี่ยเห็นกันสิ
โอ้ 130
โอ้
โอ้
โอ้ยายโอ้เห็น3ตัวด้วย
13
คุณยายเห็น3ตัวด้วยคุณยายเห็นเลขอะไรนะคะ
130
130
130สาธุสาธุแม่นางชิวขอบันดาลโชคให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
สา
สาธ
130 นะเห็นเลขอะไรนะคนแรกนะใช่ไหมที่เห็นคนแรกค่ะ
ุ จ้า
นะเห็นเลขอะไรนะคะครั้งแรก
60 60
ชี้ให้หนูหน่อยจ้า ชี้ให้หนูหน่อย
ลูกยอดเลยคือครับ เราคู่
ได้ไหนเอาอะไร
นี่คุณน้าก็เห็นแล้วนะคะ เห็นเป็นเลขอะไรคะนะ
60 10นี่แหละเลย
0ตรงนั้นละ10 เนาะ
60
มองเห็นเลขอะไรนะนะหันมาทางนี้นิดนึง่
นี นะหนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้ศูนย์ แค่นั้นแหละนี่ 0
10 สาธุ อานะชี้ใหม่ชี้ใหม่ตรงไหนเลขอะไรชี้ให้หนูหน่อย
นี่ เลขหกเลขหกอันนี้ก็เลขศูนย์
60หรือ 10 ใช่ไหมคะ
60 10 นี่แหละ มันไม่ใช่จ้า
สาธุสาธุ ขอบคุณค่ะคุณนะ ขอให้เฮงๆค่ะ ชัดไหมคะในกล้อง
สู้
โอ้បាទនោះឃើញហើយបាទនោះឃើញហើយ
จ้า
60ยายก็เคย130
ลมแรงมากเลยนะคะตอนนี้หลังจากฝนหยุดแล้วนะคะน่าจะเข้าหนาวแล้วค่ะลมหนาวมา
ยาย
โอ้ย
แล้ว
ถูกหวยใช้กัน
อะไรว่าข้าวมันล้มเปียกน้ำนี่นะเสียดาย
ที่วัดนั่นแหละจะไปนู่น
ทำบุญแล้วก็ได้บุญ
ข้าว
ฮะจะไปช่วย
โอ้ย
อ๋อ
นี่กี้ก็ได้
แล้วตรงไหนนอนวัดทุก
จำศีลตลอด
แต่ก่อนของแกน่ะ
ปี
อ๋อ
ตัวนั้นตัวเก่า
วัดที่ไหนคะยาย
วัดดาราธิวาสนั่นแหละ
ใส่ข้าวทุกเยอะเลยเนาะ
ถูกเยอะเนาะ
ค่ะ
วัดอันนั้นวัดศรีมา
เป็นแสนเป็นแสน เป็นแสนแสนถูก
ว
เดี๋ยวทางออกกิน
ประเทศนอกเขา
นาราม
เจริญเจริญ
ก็ถือ
อ๋อบ้านดา
เด้อ
เจ้าวันดา
ค่ะ
นอกกินดิน
หมู่เก่า
อยู่นอกเนาะ
ชนะ
วันพระก็จะไปทุกวัน
ถูกจน
เดินทาง
ไป
พวกเขาอยู่นอก
แม่เอ
สวดมนต์น้ำพระอยู่
นอกเขาก็ได้
้ยสมสุขสมเรียกดาเดอ
ทำวัดเช้าวัดเย็นทุกวัน
สมยอดเลยไอ้
โอ้ถึงได้แข็ง
จ้า
ทางชิวเด้อ
แรงแบบนี้
เออค่ะ
กิชมอนไม่นานชิว
ไม่รู้เหมือนกัน
มันอ้อยกับมัน
พอกันยา
สวยมากเลยค่ะ
พระไปเจียมแต่มันอ้อย
โอ้บอก
ทำสวนกลัวปลูกแล้วก็นี่ยังไม่ถึงปลูกต้นหอม
ก็แกอยู่เฉยๆไม่เป็นเนาะแต่
อ๋อ
แต่
อืม
แกก็ไม่ค่อยอดเพราะว่า
จะเป็นทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
เข็นรถเข็นลากฟืน
ลูกเคยฝรั่งเยอะก็ไปได้
มือจะอยู่ประเทศ
สาวสาม
กับเคยฝรั่ง
นอกแหละหมด
คน ก็ได้
ลูกสาวสาม
อ๋อ
ฝรั่งสอง
คุณ
บ่ยาย
จ้า
ยายมีเคล็ดลับบอกไหมคะว่าทานยังไงคะอายุถึงได้ยืนยาวและแข็งแรงแบบนี้ค่ะ
เออบอกเพิ่นแน่
79 ปีนะคะท่านผู้ชม
จ้า
คุณยายกินข้าวกับอะไรคะ
แกดักเพชรเด้อดักเจ้าข้าวเด้อ
เอากินข้าวกับน้ำพริกบ้างปลาบ้าง
เจ้าข้าวเด้อ
เออข้าวปลา
ทานปลาทานผัก
ไก่จ้าผักกินผักกิน
ผักปลูกเองนะผักน่ะ
ผักปลูกเองด้วย
เอาปลูกเองปลูกเองทุกอย่างแหละ
ไม่ได้ซื้อหรอก
เออ
ไม่ได้ซื้อ
ผัก
ผักเอง
ด้วยนะคะ
จ้า
ปลูกเองแล้วแข็งแรงอีหลีเลยแข็ง
คุณยายอยู่คนเดียวนะ
นี่ก็ยังไม่ถึงไอ้หน้า
แรงแห้ง ไม่น่าปลูกเออเดี๋ยวก็ได้แล้ว
ปลูกก็ยังทอ เสือทอศาสตร์
ทอศาสตร์เออทอศาสตร์
จ้า
ทอ
อยู่
ทอศาสตร์ยังไม่เสร็จยังค่ะนี่ว่าจะตัดวันนี้
เสือ ทอเสือก็มา ทำบุญนี้แหละ
ก็เอาเสือมาทำบุญแล้วก็เอาโมทนากับ
อ๋อ ปลูกผักปลูกข้าวทำเสื่อด้วย
หอกฐินหนึ่งผืนอีก
สาธุค่ะ
กฐินที่บ้านก็มี
ที่บ้านเขาก็จัดเหมือนกันก็ไป
จ้ะ
ก็จัด
ช่วยทางโน้นด้วยมาช่วยทางนี้ด้วย
คุณยายเป็นคนบ้านไหนคะเนี่ย
บ้านหลายคืนแล้วเต้นรำเหนื่อยแล้ว
บ้านดานั่นแหละ
คนบ้านดา
อ๋อเป็นคนบ้านดาถึงว่าทำไมหนูเคยเห็น
จ้าทานออกไปเนี่ย
ยายพัด
จ้ายายสุ
อ่า
หนูว่าหนูทำไมเคยเห็นยาย
ยายพัดพา
เออ
นี่หลายท่านก็รู้จักนะคะแม่
ทอง
เออ
พั่วดวงดีเฮงสุดยอด <laughs> งวดที่แล้วผ่า ถูกไหมคะแม่พั่ว
51
ถูก51เห็นจากไหนคะแม่พั่ว
ก็เห็นอยู่ใน ไอ้ จอมปลวกที่หลวงพี่ให้ดูอ่ะอยู่ในวัดนั่นแหละ
อ๋อในวัดเหรอคะ
จ้าหลวงพี่ก็ถ่ายมาให้ดูนะเขาว่า
อ๋อ
โยมพวดดูซิว่าเลขอะไรเขาก็ถ่ายมาให้ดูเนาะ
ครับ
ก็มองไปมันก็เหมือนว่าถ้าไม่15ก็16เลยหลวงพี่ก็เอ๊เมียนบอกกีทานเจนนะแม่น 75แต่กีท่า
อ่า อ่า
เลยก็โยมท่า
หนึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่หลวงพี่15กับ16ถ้าไม่15ก็16เลยเขาก็บอก
ยอมบ้านไปมุ่นก็หาหนึ่งบ้านหนึ่งเนาะ
มินูอีก้นอีแม่มแม่ท่าถ้า16ก็เลขลูกหนูบอกนะยายว่างี้มันก็ถูกกันเลยแม่ม16กับ15เนี่ยเอาเลยว่างี้
โอ
รายการ
้เต็มเต็มแล้วงวดนี้ได้หรือยังคะแม่พั่ว
จ้า งวดนี้ยังค่ะยัง
งวดนี้ยังนะคะ
แต่คร่าวๆก็คือ81อ่ะ
ชอบ 81 งวด
นู่นไหนมามั่ง
ใช่
นี้นะคะ
แต่นู้นก็
บ้า
โอ้ยก้นต้น
อา
งวดนี้แม่พั่ว
ยังตัวรั่ว
59 เด้อ
ชอบเลขอะไรคะ
ฮะ
อ๋อ
งวดนี้แม่พั่วชอบเลขอะไรคะ
พุ่งมัดลงอาห้องนึงห้องโจ้
ชอบ 81กับ 59
เอากะทุกักเขา
81 กับ 59
ใช่
เผื่อ
เออ
ใช่
ช่วงนี้ระบาด
ได้จากไหนคะแม่พั่ว
บาดห้อยนี่
ก็
อ้อยตาจ้านู่นนะ
ในความฝันแหละใน
ตาลานะมาชี
ใน
ความฝันได้
อ้อย
โอ้ฝันเอง
อ้อยรังกัดเปิ้น
จ้าจ้า
เลยใช่ไหมคะ
อา
จ้า81 59
โอ้บักมาชีดมันออก
8159 เลย
ใช่ใช่
มาหน่อย
โอ้ยขอให้แม่พั่วดวงดีถูก
แน่ ชีดมานั่ง
ใช่
กัวใบมันน่ะใบห้อย
อีกนะคะงวดนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
ใช่ ก็จะทำบุญต่อส
กัวใบห้อยเดี๋ยวชีด
สาธุ
าธุ
มานั่ง
ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ให้ได้ทุกคน
ไอ้กัวใบจุนใบจุน
ทุกคนเด้อจ้า
จ้าขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ
กัวใบหนู
โอ้บอก
อะไรนะแม่พั่ว
ว่า
5960นะถ้ามันขึ้นน่ะ
59 กับ60 อ๋อหมายถึงว่าเวลาซื้อเผื่อใช่ไหม
จ้ามันขึ้น 59แล้วมันก็จะ 60ไง60 ไง ใช่ต้องเผื่อขึ้นนิดนึงด้วยใช่
อ๋อถ้าซื้อ 59 หรือ
เคยเองก็เคย
5960 จ้า
60
บุกวันเอง
อ๋อว่า
596
ตอนนู้นหายนี่สักเรื่องห้อยสิเนี่ย
81 5960 เอาเลย
81 59 60 60นี่คือซื้อเผื่อเป็นตัวกันเนาะ
60 จ้า เผื่อแล้วก็อยู่กับแม่นางด้วยไงเมื่อตะกี้นะ
อยู่กับแม่นางอ๋อเมื่อกี้เนาะหนูลืมไปแล้ว60ใช่ใช่แม่นางชิวให้60
นั่นแหละ นี่แหละก็ให้เผื่อไว้อย่างนี้แหละ
อ๋อให้เผื่อไว้ด้วย
ก็ว่าเห็นไว้แล้วเนาะใหญ่ ก็เลยใส่ไว้
ขอบคุณแม่พั่วมากๆค่ะ
ทอดพรุ่งนี้
โอ้